อันนี้มันอะ แผนมันแผนที่มันนี่มันมาอย่างนี้มันก็ไปอย่างนั้น
ถ้าถ้าท้ายแถวลาดมงคลยาวเหมือนเดิมเรามาจัดแถวคือเก้าเหรอ
อันนี้ก็อยู่ข้างหลัง มาแล้วนี่ สองสามก็มาเบิ่งนี่ หมอลาม
ต่อเก้าห้า
หมอลามนี่ยี่สิบแม่นบ่นี่ยี่สิบมันจะอยู่นี่นี่นี่ นี่นี่ อย่างนี้มันก็อยู่ข้างล่างข้างล่างนั้น บัดอันนี้ก็มานี้เอาก็มานี้สองสามก็มาเบิ่งหมายเลขยี่สิบอยู่ใต้สองสามก็กดเลย
ตกลง
แล้วก็ตกลงแล้วก็รับบัตรคิวเห็นบ่แล้วมันก็ออกมา ออกมาแต่ว่าสองสามจะไป กดเบอร์ยี่สิบสองสามจะไปกดมันสแกนช่องหนึ่งบ่ได้เลย สองสาม สอง
สแกนนี่บ่
นี่ละช่องยี่สิบนี่อยู่นี่นี่ แต่ว่าหน้าจอมันบ่ทันได้เปิดอยู่